เปลี่ยนสักทีนะครับผมอเมริกานะฮะเตรียมตัวปรับระบบบัตรเครดิตจากแถบแม่เหล็กให้กลายเป็นระบบ Chip ครับผม
อืม
หลังจากที่อเมริกานะฮะดันทุรังกับระบบบัตรเครดิตแบบแถบแม่เหล็กมานานนะฮะตอนนี้นะทั้ง MasterCard แล้วก็ Visa ครับยื่นคำขาดเลยว่าต้องเปลี่ยนเป็นระบบ Chip ให้หมดภายในเดือนตุลาคมปี 2015 นี้นะฮะ
อืม
ซึ่งมาตรการที่ทาง MasterCard ดันออกมาก็คือว่าจะทำการผลักความรับผิดชอบไปยังผู้ที่ใช้ระบบเก่าอยู่นี่นะครับเช่นธนาคารใดๆหรือร้านค้าใดๆที่ใช้ระบบรูดการ์ดแบบเก่าหรือใช้ระบบแถบแม่เหล็กอยู่แล้วเกิดความผิดพลาดทำให้มันโดนโกงกันได้ ทั้งวีซ่าและ MasterCard จะผลักความรับผิดชอบไปยังธนาคารแล้วก็ร้านค้านั้นทันทีโดยที่ไม่รับผิดชอบใดๆนะฮะงานนี้นะครับผมทั้งธนาคารและร้านค้าต่างๆก็ได้วิ่งเต้นเปลี่ยนระบบเป็นเวอร์ชั่นใหม่กันหมดเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการผลักภาระที่กระตุ้นให้เกิดความปลอดภัยขึ้นจริงๆนะครับผม
อืม
ระบบการ์ดแบบแถบแม่เหล็กนะฮะใช้กันมานานนมแล้วก็ไม่สามารถพัฒนาให้มันปลอดภัยไปมากกว่านี้ได้แล้วนะเพราะว่าระบบป้องกันก็ห่วยแตกนะฮะแล้วก็ขาดความน่าเชื่อถือแล้วก็ยังไว้ใจไม่ได้ต่างหากนะฮะโดยเฉพาะการรูดบัตรแล้วก็เซ็นชื่อหลังบัตรเนี่ยคนรับรูดก็ไม่ได้ดูหรอกครับว่าลายเซ็นมันตรงกับหลังบัตรหรือเปล่าถ้าบัตรนั้นเป็นบัตรที่ skim มาหรือไปขโมยแถบแม่เหล็กมานะฮะ เจ้าไอพนักงานที่เอาไปรูดก็ไม่รู้อยู่ดีนะฮะเซ็นไปก็ไม่ถูกต้องอยู่ดีงานนี้ก็เลยได้ว่าดีแล้วล่ะครับที่มีการผลักดันแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ